ป้ายสร้างจุดขายร้านแก่ก่อนรวยปรัชญาชีวิตแท้จริง ขายน้ำผึ้งป่า น้ำปลาหัว และสารพัดสิ่งด้วยความสุข เมื่อเวลา สิบนาฬิกาวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้สื่อข่าวเดินทางไปหาแหล่งข่าวในพื้นที่ตำบลวังเย็น มุ่งหน้าบนถนนทางหลวงสาย สามสามสองแปด ช่วงกิโลเมตร สิบแปดถึงสิบเก้า หมู่ที่ ห้า บ้านวังลาน ตำบลหนองหญ้า อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรีผ่านร้านค้าริมถนนก่อนจะข้ามทางรถไฟ ก็เห็นป้ายสีแดงร้านค้าร้านหนึ่งแต่อ่านไม่ทัน ขากลับก็ผ่านมาชะลออ่านถึงกับต้องกลับรถมาอ่านแบบชัดๆ ก็พบกับนายบุญผ่องแพทย์วงศ์หรือลุงผ่องอายุ เจ็ดสิบหก ปี อยู่บ้านเลขที่ เก้าสิบห้า หมู่ที่ ห้า ตำบลหนองหญ้า อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี เดินมาหาด้วยรอยยิ้มแล้วถามจะซื้ออะไรดี พอถามเรื่องชื่อป้ายถึงกับหัวเราะอย่างอารมณ์ดี พร้อมกับเล่าเรื่องราวส่วนตัวเคยเป็นรับราชการครูและเกษียณออกมา อยู่บ้านทำไร่ทำสวนหลังบ้านก็นำของในไร่มาวางขายหน้าบ้านริมถนน ทีแรกไม่มีป้ายชื่อร้าน ขายไปขายมาลูกค้ามาหาก็บอกไม่ถูก เลยสั่งร้านทำป้ายไวนิลมาสองแผ่น ติดไว้ริมถนน ส่วนอีกแผ่นยังไม่ได้ติดในบ้าน ส่วนคำว่าแก่ก่อนรวย เป็นคำที่คิดมานานแล้วอยู่ในหัวมาตลอด คล้ายกับความจริงทั่วไป แต่อิงไปทางเชิงเปรียบเปรย ยิ่งทำให้ป้ายร้านน่าสนใจ เจ้าของร้านป้ายบอกว่าทำป้ายมาเป็นร้อยเป็นพัน ป้ายยังไม่เคยเจอป้ายแบบนี้เลยลุงผ่องเล่าไปยิ้มหัวเราะไป และพาเข้าไปชมในบ้านที่เก็บของที่ขายอาทิถ่านใส่ถุงปุ๋ยกองไว้ ลูกมะพร้าวน้ำหอม ดีปรี สุ่มไก่ ขวดหน่อไม้ดองเอง ผลไม้ในไร่ในสวน น้ำผึ้งป่าแท้ๆ แถมยังเป็นแฟนไทยรัฐอีกด้วย ลุงบุญผ่องเล่าว่าก็ทำป้ายร้านให้มันแปลกๆกว่าเขา ของที่ขายก็มีน้ำผึ้งป่าน้ำปลาหัวแล้วก็พืชไร่บ้าง แต่ก่อนไม่ได้ใช้ชื่อนี้ก็เพิ่งจะใช้นี่แหละ ความรู้สึกมันก็แปลกดีเพราะเราเคยเที่ยวไปทั่วประเทศแต่ไม่เคยเห็นชื่อร้านแบบนี้ชื่อนี้ก็มีความรู้สึกอยู่แล้ว และเราก็อายุมากแล้ว ก็คงไม่รวยหรอก ก็มีความสุขไปวันๆ ขายของไปด้วย ตอนไปทำป้ายเขาก็บอกจะทำป้ายอะไร ผมก็บอกกับเขาว่าคิดไว้แล้วชื่อว่าแก่ก่อนรวย ก็แล้วกัน ก็ว่างี้ คนทำป้ายก็บอกทำมาหลายหมื่นแผ่น ไม่เคยเจอชื่อแบบนี้ ลุงก็ไม่สงวนสิทธิ์ใครจะใช้ก็ใช้ไป เผยแพร่ไปร้านตั้งอยู่ที่บ้านวังลาน ตำบลหนองหญ้า อำเภอเมืองกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ขออวยพรให้ลูกๆหลานๆ อย่าเจ็บอย่าจนก็แล้วกัน รวยก่อนแก่ไม่เอา แก่ก่อนรวยแค่นี้ล่ะ น้ำผึ้งป่ามีตลอด เป็นผึ้งหลวงรังใหญ่ๆ คนหาก็ปีนต้นไม้เก่ง เป็นน้ำผึ้งแท้แน่นอนจากผึ้งป่า ไม่ได้มาจากผึ้งเลี้ยง ขายก็เป็นขวดผึ้งหลวง สองร้อยห้าสิบ บาท ถ้าผึ้งหวี สามร้อยห้าสิบ บาท เพราะว่าผึ้งหวีจะขมเป็นยาดี ความหวานจะน้อยกว่าผึ้งหลวง แล้วกว่าจะได้ขวดหนึ่งประมาณสิบรัง แต่ผึ้งหลวงถ้าเจอรังใหญ่จะได้สิบขวด ส่วนน้ำปลาหัวคือน้ำปลาแท้ทำจากปลาทะเลแท้ๆ ไม่ได้ผสมอะไรทั้งนั้น ญาติๆเป็นคนทำกันเองเอามาแบ่งขาย ลุงขายลุงอารมณ์ดีทุกวัน แวะเวียนมาหาได้ ถ้าอารมณ์ไม่ดีจะแก่เร็ว ส่วนท่านใดไปท่องเที่ยวละแวกบ้านลุงบุญผ่อง มีวัดดังหลายแห่ง มีสถานที่พักผ่อนเยอะ สนใจแวะเวียนไปอุดหนุนน้ำผึ้งป่าแท้ๆ น้ำปลาหัวและอีกมากมาย หรือสอบถามก่อนได้ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แแปดหนึ่ง สามเจ็ดสี่เก้า หรือ ศูนย์ เก้า หก สอง สี่ ห้า หก หก สี่ แปด
ทำที่ว่าให้มันแปลกๆกับเขาอะ แค่นั้นแหละก็มีน้ำผึ้งแล้วก็หัวน้ำปลานั่นแหละตามตามป้ายนั่นแหละ <laughs> มัน มันแปลกๆดีเพราะว่าเราไป เอ่อเที่ยวมาทั่วทั่วประเทศแล้วไม่ไม่ไม่ ไม่เคยเห็นชื่อร้านแบบนี้
อืม
มันแปลกๆดีแล้วเราก็อายุมากแล้วว่าเออมันมันคงไม่รวยแล้วแหละก็มีความสุข ไปวันๆหนึ่ง <laughs> ขายของด้วย
ขายขายของด้วย เจอคนด้วย
ใช่ ก็ดีอยู่เปล่าๆเนาะ เขาบอกว่าอ้าว จะตั้งชื่อร้านอะไรอ่ะเออบอกเราก็บอกกับคนที่ทำป้ายเนี่ยบอกว่าเออคิดไว้แล้วแหละจะชื่อร้านอะไรอ่ะบอกว่าเออแก่ก่อนรวยแล้วกันแล้วก็ว่าอย่างนี้
ครับ
ทำมาต้องเป็นหลายหมื่นแผ่นแล้วยังไม่เคยเจอเลย
ครับ
ยังไม่เคยเจอชื่อแบบนี้เลยเขาว่ามันแปลกดีเขาว่า
ครับ
เรียกว่าบ้านวังลาน
ครับ
นะตำบลหนองหญ้าอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีจุดสังเกตตรงนี้ก็คือ เออ มันใกล้ทางรถไฟอ่ะมีรถไฟวิ่งผ่าน
ก่อนข้ามทางรถไฟ
ก่อนทำทางข้ามทางรถไฟ อย่าเจ็บอย่าจนกันแล้วกัน
ครับ
ให้รวยๆ
ครับ
แค่นั้นแหละ